ครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่สองของคิดต่างระหว่างบรรทัดนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าปกติเนี่ยเวลาที่เราจัดรายการกันเมื่อสิบเดือนก่อนเนี่ยนะฮะ เราก็ไปได้สารพัดอย่างนะครับแต่ว่า วันนี้เนี่ยเราก็จำกัดอยู่ไม่กี่เรื่อง นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเพิ่งกลับมาใหม่นะฮะอ่านกันมาเยอะแต่เพื่อที่จะรอคุณผู้ชมเนี่ย ก็มาเริ่ม โฆษณาชวนเชื่อให้ไปอ่านหนังสือกันก่อนนะจะอ่านหนังสืออะไรก็ได้นะฮะ
ปรับตัว
ปรับตัวกันก่อน
หลังหายไปสามเดือน
ครับ เมื่อเมื่อสักครู่เนี่ย เอ่อเราทิ้งไว้เรื่องหนังสือที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปฏิรูปนะครับผมก็บังเอิญผมติดหนังสือเล่มนี้มาเพราะว่าไปเอามาจากสมาคมนักข่าว
ครับ
ก็เรียนคุณผู้ชมว่ามีหนังสืออีกมากมายถ้าน่าจะหยิบมาอ่านถ้าจะเข้าสู่ การปฏิรูปเนี่ย คนที่เข้าไปเป็นสมาชิกสปชเนี่ย น่าจะมีเวลาค้นคว้า ประวัติศาสตร์บางเรื่องบางตำนานที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปสักนิดหนึ่ง นะฮะแล้วเมื่อก่อนจบเนี่ยคุณสาธิตก็พูดถึงว่าเออมันมีอีกหลาย
ครับ
หลายความรู้ หลาย ความเห็นหลายหนังสือที่น่าจะเกี่ยวข้อง ต่อตรงนี้สักนิดหนึ่ง
คือ <coughs> คือผมมองสถานการณ์ประเทศก่อนนะ
ครับ
ผมว่า สถานการณ์ในขณะนี้เนี่ย มันเหมือนกับประเทศเราผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรอาจจะ สงครามความคิด เรื่องของ การชุมนุมใหญ่ อาจจะในรอบระยะเวลาเกือบสิบปีที่ผ่านมานะ แล้วมันเปลี่ยนผ่านมาสู่อีกจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่มีการพูดถึงเรื่องการปฏิรูป
ครับ
เยอะที่สุด
อืม
อย่างคสช.ตั้งเอาไว้สิบเอ็ดด้าน
ครับ
และกำลังจะมีสภาปฏิรูปเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
ผมคิดว่า เราน่าจะชวนกัน อ่านหนังสือซึ่ง อาจจะก่อให้เกิดแนวคิดเรื่องปฏิรูปนะ
มีหนังสืออะไรที่แบบ
ในด้านต่างๆ
ที่แบบ pop up ขึ้นมาตอนนี้ไหม
ปุ๊บขึ้นมาตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งอ่านจบไปเล่มหนึ่งชื่อหนังสือ Three Cups of Tea ชาสามถ้วย
น้ำชาสามถ้วย
ใช่ฮะ
เซนหรือเปล่า
ไม่ใช่เซนเลยนะคนเขียนเป็นอเมริกันนะ
<laughs> เอาเหรอ
ชื่อเกรกมอร์เทนสันนะ
มันเกี่ยวกับอะไร
คือเกรกมอร์เทนสันเนี่ยเป็นนักปีนเขา
อืม
แล้วในชีวิตเขาเนี่ยตั้งใจจะปีนยอดเขาที่ปีนยากที่สุดในโลก
ครับ
ที่เอเวอเรสต์
อ่า
เขาเรียกว่ายอด เค สอง
อ่า เคทู
นะ
ฮะ
ไอ้ เค สอง เนี่ย เกรกมอร์เทนสันเนี่ย เขาเป็นเด็กที่ไปเติบโตในแทนซาเนีย แต่ตอนตอนท้ายมาใช้ชีวิตในอเมริกานะครับ
อืม
เขาตั้งใจที่จะเอา ตุ๊กตาของน้องสาวเขาซึ่งเสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคเกี่ยวกับเรื่องเนื้องอกในสมองเนี่ย ไปไว้เป็นเกียรติประวัติบนยอด เค สอง
ครับ
นะ แต่ปรากฏว่าไปไม่ถึง เค สอง ครับ
ครับ
เพราะว่าเกิดเหตุซะก่อนกลางทาง ก็กลายเป็นว่าเกรกมอร์เทนสันหลงทาง
อืม
แล้วพอหลงทางแล้วเนี่ยเขาไปหลงในหุบน้ำแข็งอะไรก็ว่ากันไปนะ สุดท้ายเนี่ยไปจบลงที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านยากจนในประเทศปากีสถาน
ครับ
ชื่อบัลติสถาน ไอ้ชาสามถ้วยที่เขาพูดถึงเนี่ยเขามีความหมายว่าเมื่อดื่มชาถ้วยแรกเนี่ย เราเป็นคนรู้จักกัน
อืม
ดื่มชาถ้วยที่สองก็สนิทไปอีกชั้นหนึ่งแต่พอดื่มชาช่วยถ้วยที่สามเนี่ยมันเหมือนกับคนที่ผูกพันกันแล้ว
ครับ
เกรกมอร์เทนสันเริ่มคิดจากที่นั่นเมื่อเห็นเด็กผู้หญิงเนี่ยไปนั่งเรียนหนังสืออยู่กลางแจ้ง ว่าที่นั่นไม่มีโรงเรียน
อืม
เขาเลยเกิดความคิดอยากสร้างโรงเรียนให้กับ ชาวบัลติสถานใน
คือแทนที่จะไปปีนเขาไปสร้างโรงเรียนแล้ว
ในปากีสถาน ใช่เขาเริ่มคิดว่าเอ๊ะ การเอาตุ๊กตาตัวหนึ่งไปไว้บนยอดเขาเนี่ยทำไมไม่สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่านั้น ในหนังสือเล่มนี้ก็จะเล่าถึงเรื่องเกรกมอร์เทนสันว่าจะต้อง funding มาอย่างไร ฝ่าฟันกับทัศนคติของคนในปากีสถานซึ่งจะมีมุสลิมหัวเก่า
ครับ
นะฮะที่ประกาศฟัตวาคือประกาศว่าวิธีการกระทำของของเกรกมอร์เทนสันเนี่ยเป็นปฏิปักษ์ต่อศาสนา แต่ก็มีคนซึ่งเป็นผู้นำหัวสมัยใหม่เนี่ย
อืม ครับ
มาสนับสนุนการสร้างโรงเรียนของเขานะฮะ เรื่องนี้มันสนุกมากตอนกลางๆเรื่องก็คือเกิดเหตุนายวันวัน
อ๋อ
ในช่วงเวลาที่เกรกมอร์เทนสันนี่กำลังขยายการสร้างโรงเรียน
คืออเมริกันเนี่ยกำลังไปอยู่ในแผ่นดิน
ใช่
อืม
แล้วก็มีเรื่องที่ตอริบันเนี่ย
ครับ
กลุ่มตอริบันเนี่ยไปยึดอัฟกานิสถานไว้ได้
ครับ
แล้วก็ชายแดนตรงที่เกรกมอร์เทนสันไปสร้างโรงเรียนเนี่ยกับชายแดนของอัฟกานิสถานติดกัน
ครับ
แต่บางวันมีคนขี่ม้ามาจากอัฟกานิสถานมาตามหาเกรกมอร์เทนสันเพื่อไปสร้างโรงเรียนให้เด็ก ในอัฟกานิสถาน
อืม
ผมว่าประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปที่อยากจะหยิบมาพูดถึงเรื่องนี้มันมีสองประเด็นด้วยกัน
ฮะ
ประเด็นที่หนึ่งคือวิธีคิดครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ
ครับ
เพราะเวลาเราจะปฏิรูปเนี่ยเรามักจะ ถ้าเรายังจมอยู่กับกรอบวิธีคิดแบบเดิมเนี่ยนะ มันก็จะได้วิธีปฏิบัติแบบเดิม
ครับ
ซึ่งอาจจะกลับไปสู่กับดักแบบเดิมก็ได้
ครับ
แต่วิธีการที่เกรกมอร์เทนสันไปใช้ชีวิตอยู่ในปากีสถานในอัฟกานิสถานเนี่ย ในเวลาที่คนอเมริกันกำลังโกรธแค้น ชาวอาหรับคนถือ ศาสนาอิสลามทั้งหลายอย่างบิลบินลาเดนหรือใครต่อใครซึ่งทำให้เกิดนายวันวันขึ้นเนี่ย
อืม
เกรกมอร์เทนสันบอกว่าวิธีการเอาชนะก่อการร้ายไม่ใช่ทิ้งระเบิด
อืม
แต่ต้องให้การศึกษา
ครับ
พวกคุณไม่ได้เข้าใจอิสลามเพียงพอแล้วคุณก็ไปมองเขาเป็นศัตรูแต่ถ้าคุณมองกลับมาเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ย จะทำให้คุณสามารถที่จะตั้งวิธีคิดแบบใหม่ได้
ครับ
ซึ่งตอนหลังแนวคิดเกรกมอร์เทนสันได้รับการยอมรับในอเมริกามากแล้วจากข้อเขียนของเขาซึ่งมีบก.หนังสือคนหนึ่งเนี่ยชื่อพาเรตเนี่ย
อืม
ตามเขาไปในอัฟกานิสถานกับในในปากีสถานเนี่ยแล้วกลับมาเขียนลงหนังสือ
ครับ
ได้รับการบริจาค มหาศาลมาก
ครับ
นะครับนี่คือเรื่องของของวิธีคิด
อืม
กับอันที่สองเนี่ยแน่นอนนะถ้าเราพูดถึงสร้างโรงเรียน ในประเทศไทยเนี่ย มันไปไกลกว่านั้นเยอะแล้ว
ครับ
แต่วิธีการซึ่งเกรกมอร์เทนสันคิด ก็คือการใช้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางสำหรับการฝึกฝน อาชีพและเปลี่ยนแปลงทัศนคติของคนในหมู่บ้านด้วยเนี่ย
ครับ
ผมว่าเป็นมุมปฏิรูปการศึกษาที่น่าสนใจมากถ้าหยิบเรื่องนี้มาอ่านแล้วก็มาถกกันนะผมว่าเรื่องนี้สนุก
<laughs> ครับอันนั้นก็เป็นเอ่อเกร็ดที่น่าสนใจนะฮะ
สนุก หนังสือหนาห้าร้อยกว่าหน้า
โอ้โหแต่ฟังดูแล้วนี่เป็นหนังเลยนะฮะเนี่ย
สนุกมากครับสนุกมาก
<laughs> เป็นหนังที่เป็นชนิดที่เรียกว่าเป็นเป็นฮีโร่เลยนะฮีโร่จำเป็นเลยนะฮะแต่สามารถที่จะอยู่ได้ในโลกของคนที่เป็นศัตรูกัน
ครับ ครับ
โดยที่ไปทำเรื่องของการศึกษาทุ่มเทซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนในพื้นที่ก็เห็นว่าคุณเกรกเนี่ยแกตั้งใจดีจริงๆ แล้วสิ่งที่แกเปรียบเทียบว่าแทนที่จะต้องไปปีนป่ายเอาธงเอาตุ๊กตาไปปักบนยอดเขาน้ำแข็งที่สูงที่สุดในโลกเนี่ย เอาพลังทั้งมวลเนี่ย ไปสร้างโรงเรียนให้เด็ก จะดีกว่า
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นวิธีคิดที่สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะฮะส่วนจะใช้ยังไงนี่ไม่รู้ <laughs> เพราะบางคนถ้าอ่านเกรกมอริสันบอกว่าเฮ้ยต้องเอาแบบอย่างเกรกมอริสันก็จะไปปีนเขาท่าเดียวนะฮะ
เขา คือวิธีการมองปัญหาของคนเนี่ย
ฮะ
จากเล่มนี้เนี่ยผมคิดว่า มันมันจำเป็นสำหรับนักปฏิรูปในประเทศไทยนะ
ครับ
คุณต้องหัดมองปัญหาจากหลายๆแง่มุม
อืมอืม
และคำที่เขาบอกว่าคิดในเชิงบวกเนี่ยพูดง่ายนะแต่ทำยากมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการปฏิรูปครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ากลับมามองเชิงบวก
ครับ
ในหลายๆเรื่องมากกว่าที่จะไปบอกว่าปฏิรูปการศึกษา คนบางกลุ่มที่ไปมองว่าเป็นเพราะ เด็กมีปัญหาในเรื่อง
ฮะ
ช็อกทางวัฒนธรรมเด็กไม่อ่านหนังสือเด็กนี่คือการมองในเชิงลบใช่ไหมฮะ
ครับ
มองย้อนกลับมาคิดใหม่เนี่ยผมว่าน่าสนใจ เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องที่ที่เรา เห็นเป็นเรื่องกิจวัตรประจำวันนะ
ฮะ
ผมไม่เคยลึกซึ้งจนกระทั่งมาอ่านหนังสือเล่มนี้ เกรกมอร์เทนสันเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งเขาไปร่วมละหมาด
อืม
แล้วเขามีความรู้สึกว่าพอเขาร่วมละหมาดเนี่ย เขามองการละหมาดของคนมุสลิมด้วยสายตาใหม่
ครับ
นี่คือการนอบน้อมต่อพระผู้เป็นเจ้า
อืม
การนอบน้อมทำให้จิตใจคนเนี่ยอ่อนโยนลงและเปิดรับ ผู้คนกับสิ่งต่างๆมากขึ้น ผมได้แนวคิดใหม่เยอะเลยนะครับจากจากเรื่องนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังครับ
จากหนังสือเล่มนี้ ครับ อีกพอพูดถึงเรื่องการศึกษานะก็ ต้องหยิบหนังสือท่านพุทธทาสขึ้นมา
ฮะฮะ
คือตอนนี้ก็ถือว่าผมก็เป็นเริ่มมาอ่านท่านพุทธทาสใหม่
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นแค่เพียง ก้าวแรกยังไม่แตกฉานเหมือนกับทุกคน สิ่งที่ผมไปสะดุด เข้านะฮะก็คือว่า เราพบว่าท่านพุทธทาสเนี่ย คำถามคือว่า ท่านพุทธทาสเนี่ยนะฮะ เมื่อท่านบวช นะฮะ
ครับ
ที่ภูมิเรียงที่ชัยยา
ครับ
ท่านมีความรู้สึกว่าถ้าท่านจะต้องศึกษาเรื่องธรรมะเนี่ย
อืม อืม
ท่านต้องมาเรียนที่กรุงเทพ
ครับ
ท่านก็เดินทางเข้ามาเป็น พระที่กรุงเทพ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าอ่านเนี่ยถ้าตีความแบบง่ายๆเป็นภาษาชาวโลกนะครับ
อ่า
คือท่านอกหักจากกรุงเทพ
อ่าฮะเพราะ
เพราะท่านมีความรู้สึกว่า เหมือนถ้าฉันถ้าฉันจะต้องเรียนหนังสือเนี่ย
อืม
อาจจะต้องเข้าไปมหาวิทยาลัยใหญ่
ฮะ
จะเรียนธรรมะ ก็ต้องเข้ามาศึกษาธรรมะที่กรุงเทพ
อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่า ตามที่ผมอ่านแบบคร่าวๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านมาที่กรุงเทพแล้วเนี่ยผมใช้คำว่าท่านอกหัก
ครับ
เพราะท่านไม่พบสิ่งที่ท่านต้องการหา พระ
อืม
ภิกษุ นี่ในยุคที่ท่านเป็นหนุ่มนะฮะคงจะสัก น่าจะสัก เจ็ดสิบปีนะฮะสมัยนั้นเนี่ย
อืมอืม
ประพฤติปฏิบัติของพระภิกษุในกรุงเทพเนี่ยนะฮะในสายตาของท่านอาจารย์พุทธทาสคือ ไม่น่านับถือ
อืมอืม
ท่าน กลับบ้าน ที่ชัยยา
ครับ
ที่ภูมิเรียง แล้วเริ่มสร้าง วัดทานน้ำไหลขึ้น
อืม
จนกระทั่งกลายเป็น ตักกศิลาทางการศึกษาจนถึงวันนี้ทางศาสนาจนถึงวันนี้นะฮะ ความหมายก็คือว่าเสร็จแล้วเนี่ยผมนี่ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรผมก็อ่านไปโดยที่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ถูกใจคิดนะนะจนกระทั่งครั้งล่าสุดที่ไปที่สวนโมกเนี่ยท่านพระอาจารย์จ้อยเนี่ย
ครับ
ซึ่งขณะนี้ท่านเป็นพระพี่เลี้ยงของพระสุเทพเนี่ยนะไปไหนไปด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ท่านพูดพูดคำหนึ่งว่าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏที่สุราษฎร์เนี่ยนะฮะ ได้ทำการศึกษาเป็นงานวิทยานิพนธ์นะครับว่า ทำไมสภาพแวดล้อมใน ชัยยาในภูมิเรียงเนี่ยในถึงทำให้เกิดสวนโมก
ครับ อืม อันนี้น่าสนใจ
ทำไมถึงให้เกิดปราชญ์ทางด้านศาสนา
อ่าเกิดขึ้นที่นั่น
ที่โดดเด่น
อ่าฮะ
อย่างท่านพุทธทาส
ครับ
มันกลายเป็นว่าถ้าจะศึกษาเรื่องศาสนาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปกรุงเทพ
ครับ
อยู่ที่บ้านก็ศึกษาได้นี่เรื่องการศึกษาแต่มันอาจจะประยุกต์ได้ไม่ประยุกต์ได้ผมไม่รู้นะอันนี้บังเอิญคุณ สาธิตเล่าเรื่องไปสร้างบ้านสร้างโรงเรียนในหุบเขา <laughs> ผมก็นึกถึงว่า เออเขาก็ไปสรุปอย่างนี้ ซึ่งเป็นข้อสรุปที่เป็นเส้นผมบังภูเขามาก
ครับ
เขาก็สรุปว่า ก็ที่ภูมิเลียงที่ชัยยาที่สุราษฎร์เนี่ยทั้งหมดคือส่วนหนึ่งของอาณาจักรศรีวิชัย
นี่ไง <laughs> กำลังจะถามเรื่องเรื่องนี้พอดี
ถูกไหม
ฮะ
ศาสนาเข้ามาที่ประเทศไทยที่นั่นก่อนเพื่อนก่อนสุโขทัยก่อนอยุธยาก่อนรัตนโกสินทร์ แต่บังเอิญไอ้ความที่มันมีภาพลวงตาบางอย่างคนก็นึกว่าถ้าฉันจะต้องศึกษาอะไรฉันต้องไปที่ศูนย์กลางของ
ครับ
อาณาจักรก็คือมาที่กรุงเทพ
อืม
แต่มาแล้วกลายเป็นว่า ลืมไปว่าที่บ้านตัวเองเนี่ย อาจจะไม่มีวัดใหญ่โต
ที่นั่นเก่ากว่ากรุงเทพอีก
ใช่แต่ไม่มีวัดใหญ่โตไม่มีแต่สิ่งที่เขาสรุปคือบรรยากาศของผู้คน
ครับ อืม
มันไม่ได้หมายถึงพระภิกษุแต่หมายถึงชุมชนวิถีปฏิบัติของประชาชนเป็นวิถีปฏิบัติแบบพุทธศาสนามายาวนาน
อืม
วิถีชีวิตของคนแถบนั้น
อันนี้น่าสนใจมากนะอันนี้น่าสนใจมาก
วิถีชีวิตของคนแถบนั้นเนี่ย นับถือศาสนา
เป็นวิถีชีวิตเก่าซึ่งผูกพันกับศาสนาอยู่แล้ว
ใช่
และเป็นยุคที่ศาสนากำลัง นำถูกนำเข้า
ใช่
มาใน อาณาบริเวณแถบนี้เป็นบริเวณนั้นก็เลยรับ
ครับ แล้วก็ตกทอดมาเป็นพันปี
มี มีเพลงเก่าอยู่เพลงหนึ่งของสาลิกากิ่งทอง
ฮะ อืม
รู้จักสาลิกากิ่งทองไหม
รู้จักฮะ
นะลูกหนังจูเลียนเนี่ยนะ
แสนหวังเวิร์ดนะ
อ่าเพลงนี้ร้องว่าภูมิเรียงเมืองเก่า
ฮะ
โบราณก่อนเมืองชัยยา
อืม
เออเพราะฉะนั้นพูดถึงภูมิเรียงนี่เก่ากว่า
อันเนี้ย เก่ากว่า
ชัยยาอีก
ตอนนี้ถ้าไปภูมิเรียงเนี่ยก็จะมีวัดมีอะไรสวยงามมากนะฮะมีผ้าไหม
ครับ ครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยได้ความคิดตรงนี้ว่า ท่านพุทธทาสเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับ พระพุทธประวัติเลย
ครับ
คือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เบื่อ ใช่ไหมฮะอายุท่านสี่สิบท่านก็เบื่อแล้วชีวิตของการเป็น คนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดิ ท่านก็ออกบวช ครั้งแรกท่านออกบวชท่านก็ไปบำเพ็ญ กริยาใช่ไหมทุกขกริยาต่างๆอดข้าวอดน้ำ
ครับ คือลองมาแล้วทุกวิธีว่างั้นเถอะ
ผิดหวังอกหักผมก็ใช้ว่าอกหักเหมือนท่านพุทธทาสเนี่ยกลับมากินข้าวใหม่นะไปทางใหม่ตรัสรู้เลย
ฮะ ฮะ ฮะ
ถ้าเปรียบเทียบของท่านพุทธทาสเนี่ยท่านก็หลงเข้ามา
ฮะ
ที่กรุงเทพเพราะนึกว่าที่นี่คือตักกศิลาทางด้านศาสนาเพราะว่าเป็นเมืองหลวงมีวัดวาอารามมีพระภิกษุมากมาย
อืม
แต่ท่านผิดหวังท่านกลับไปบ้านโดยที่ไม่รู้ว่าที่บ้านท่านเนี่ยมองไปทางไหนเห็นแต่ประชาชนไม่มีวัดใหญ่โตเนี่ยแต่นั่นคือปุ๋ยชั้นดีที่จะทำให้ศาสนางอกงามเพราะประชาชนเนี่ยมีพุทธศาสนาอยู่ในจิตใจอยู่ในวิถีชีวิตมาเป็นพันปี
อืม อืม
พันห้าร้อยปีเกือบพันแปดร้อยปี
เหมือนเหมือน ถ้าตำราซุนวูก็คือชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ยึดกลุ่มชัยภูมิที่เหมาะสม
ครับ
ทำให้ การสานต่อแนวคิดต่างๆเนี่ยเอื้ออำนวย
ครับ
ให้เกิด องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์
ฮะ ผมเนี่ยกำลังจะตามไปหาวิทยาพลเล่มนั้นมาอ่านโอ้ผม
ใครทำไม่รู้แต่เก่งนะเนี่ย
ชอบมากเลย มหาวิทยาลัยราชภัฏ
มุมนี้ผมไม่เคยคิดนะ
ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะแต่ผมรู้เนี่ยนะพอผมภาพพออ่านเสร็จนะผมเอามาต่อกับเล่มนี้นะฮะแล้วผมเนี่ย
<laughs>
เอ่ออีกสักสองสามวันเนี่ยจะลงไปอีกที
คุณตะเกิงพูดอย่างนี้นะ
ฮะ
จะทำให้คนต้องไป ไปสวนโมกซึ่งปัจจุบันคนไปเยอะนะ
เยอะฮะ
อาจจะไปเยี่ยมพระกำนันไปอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ ฮะ
ต้องมองสวนโมกในมุมมองใหม่
ต้องมองมุมใหม่แล้ว
ไม่ใช่แค่ไป ศาลาถวายข้าวพระแต่มองภาพรวมทั้งสวนโมก
ใช่
มองชุมชนมองวิถีชีวิต ศึกษาวิถีชีวิตหยิบ
ครับ
ค้นคว้าบางทีธรรมะอาจจะไม่ต้องอยู่ในหนังสือก็ได้แต่อยู่ในวิถีชีวิตผู้คน
ครับ ฮะ
ที่นั่นนะครับ
แล้วอีกอันนึงถ้าไปสวนโมกนะฮะผมก็ถือว่า มีบุญ
ฮะ
นะฮะคือถ้าไปสวนโมกเนี่ยสิ่งที่พวกเราจะเห็นมาตั้งแต่ เด็กจนโตเนี่ยก็คือโรงมหรสพทางวิญญาณ
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่เป็น เป็นไฮไลท์ ของโรงมหรสพทางวิญญาณที่ผม ชอบมากเนี่ยก็คือ ภาพพุทธประวัติหินสลัก
ครับ
ซึ่ง จะอยู่รอบด้านนอก ของ ของโรงมหรสพทางวิญญาณ
ฮะ
ประดับอยู่ด้านนอกทั้งหมดนะฮะ ตามตำนานก็คือว่าท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยไปอินเดีย ก็ไปเห็นภาพ สลักพวกนี้ อยู่ตามที่ต่างๆของอินเดียท่านก็ได้ความว่า หินสลักพวกนี้ตกทอดมาตั้งแต่สมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช ทำขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่นิยมสลักภาพ ของพระพุทธเจ้า แล้ว ท่านพุทธทาสก็เลย ให้ก๊อปปี้
ครับ
แล้วก็เอามาทำมาทำกันเองนะ พระทำกันเอง
แกะสลักกันเอง
แกะสลักกันก็ถึงได้มีโลงปั้นอยู่
อ่าฮะ
อันนี้ตำนานนี้มหัศจรรย์
ฮะ
เสร็จแล้วก็เอามาทำไว้นะฮะท่านก็ทำไว้อย่างละห้าชุด สิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือว่าผมเนี่ยได้มีโอกาส ฟังท่าน ท่านอธิการสุชาติเจ้าวาดวัดสวนโมกองค์ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เดินอธิบาย ตั้งแต่ภาพแรกจนภาพสุดท้ายสองชั่วโมงเต็มนะอันนี้บันทึกเป็นรายการไว้เลยนะฮะ
อ๋อมิน่าคุณตะเกิงถึงอินมากเลยนะเนี่ย
คุณสาธิต
<laughs> ดีมาก
ผมว่านะคนที่รักการอ่านอย่างคุณสาธิตนะ
ครับ
ถ้าไปนะฮะแล้วไปอยู่กับภาพหินสลักนี่นะฮะ จะมีความสุขมากนะฮะเพราะว่า ท่านอธิการสุชาติเนี่ย หรือว่าพระผู้ใหญ่ที่ สมัยก่อนเนี่ยพระนี่คือโรงเรียนนะฮะ
ครับ
ทุกวันนี้ผมถามว่าเราจะหาพระผู้ใหญ่ที่มีความรู้ลึกซึ้งแบบนี้
อ่าแล้วก็สอนคนอื่นๆได้ด้วย
ได้ที่วัดไหนบ้าง ได้ที่วัดไหนบ้าง
ประเด็นนี้จะขยายไปไกลมากนะถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยแต่ว่า
ฮะ
พอเราพูดถึงหนังสือที่นำไปสู่เรื่องการปฏิรูปคุณตะเกิงยกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาพูดถึงเรื่องภูมิเรียงเรื่องชัยยาเรื่องวิถีชีวิตเรื่องพระเรื่องการขยายความรู้อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับผมคิดว่า
ครับ
มุมอย่างนี้ เป็นมุมที่หยิบไปทำเรื่องปฏิรูปนี้ได้ง่ายๆเลย
ง่ายเลย
มันเหมือนกับหยิบสิ่งใกล้ตัวที่อยู่ในสังคมเนี่ยหยิบเอามาในแง่มุมที่ใช้ประโยชน์
อืม ครับ
กับสังคมได้ดีกว่าก๊อปปี้มา
อืม
แต่เอ่ยถึงโรงมหรสพทางวิญญาณนะ นึกถึงภาพที่ลือลั่นที่สุดนะ
ครับ
คนที่มีตา
อันนั้นแบบเอ่ออียิปต์
อ่าแล้วก็ มอบดวงตาที่เห็นธรรมให้กับคนน่ะ
คือ
อ่า
คือถ้าใครไปเนี่ยมหัศจรรย์มากครับเพราะว่าเอ่อท่านอธิการเนี่ยก็จะเล่าให้ฟังตั้งแต่ภาพแรกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการประสูติ
อ่า อืม ครับ
นี่คือผมเรียกว่านี่คือรหัสลับดาวินชีเลยใครที่เรียนแบบโรเบิร์ตแลงดอนนะฮะ
นี่น่าเขียนหนังสือเลยนะอย่างเงี้ยนะ
ใช่คือ คือโรเบิร์ตแลงดอนเนี่ยคือคนที่เห็นอะไรแล้วตีความว่านี่คือสัญลักษณ์ของอะไร
อ่าฮะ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 
ถูกไหมฮะ
ฮะ
อย่างของที่โรงมหรสพทางวิญญาณอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยแล้วเราไม่เข้าใจเนี่ยนะฮะ มันก็คือสัญลักษณ์หมดเลยครับ
ครับ
เอ่อผมจะเปิดให้ดูสักรูปหนึ่งนะฮะ นี่ฮะสัญลักษณ์การประสูติครับ สัญลักษณ์การประสูติเนี่ย มีมากมายคนที่ศึกษาเนี่ย
ครับ
ดอกบัวคือสัญลักษณ์การประสูติ
ครับ
เอ่อช้าง โอ้ท่านอธิบายดีมากว่าถ้าเราไปเห็นภาพที่คนโบราณเขียนเอาไว้เนี่ย อะไรคือสัญลักษณ์อะไรและทำไมจะต้องมีสิบสองแฉกมีแปดแฉก
อืม อืมอืม
มีดอกบัวหกลูก
พูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนเป็นเป็นมีนัยยะ
มีนัยยะ
มีนัยยะให้ตีความ
ใช่
ให้ค้นคว้าให้ศึกษาทั้งสิ้น
ใช่ อย่างเงี้ยก็คือการประสูติ และท่านอธิบายว่าเพราะอะไรโอ้สนุกมากครับ
อ๋อ
หรืออย่างเงี้ย นะฮะ
นี่เป็นภาพ
เป็นภาพสลักตั้งแต่สมัยพระเจ้า
ครับครับ
อโศกมหาราช
ครับ
ผมเนี่ยถึงมีความรู้สึกว่า ถ้าหากใครไปนะฮะ แล้วได้มี เวลานะฮะ หรือหาคนที่แบบคอยอธิบายให้ญาติโยมที่ไปเนี่ย เดินชมสักรอบหนึ่งเนี่ย ทุกคนจะมีความสุขมาก เสียดายว่าทุกคนไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าที่เห็นน่ะคืออะไร
อืม
แต่ผมก็ยังไม่ได้ไป
เพราะเพราะขาดคนอธิบาย
ขาดคนอธิบาย ถ้าเป็นฝรั่งก็คงจะมีหูฟัง เดินไปเรื่อย แต่
นี่อันนี้พูดถึงรายการเราถ้าทาง สวนโมกได้ดูรายการนี้ก็คงจะต้องไป หา <laughs> คนซึ่งเหมือนกับเป็นมัคคุเทศก์อธิบายนะ
ใช่
แต่ว่าผมว่าประเด็นที่ที่คุณตะเกิงยกถึงเรื่อง สวนโมกขึ้นมาพูดถึงเรื่องหนังสือก็ดีโรงมหรสพทางวิญญาณอะไรต่างๆก็ดีเนี่ย
ครับ ฮะ
ผมคิดว่านี่ก็เป็นมุมที่ หยิบขึ้นมาใช้ประโยชน์ในแง่เรื่องปฏิรูปได้นะครับ
ครับ
เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนที่ไปที่นั่นก็ ถ้าให้ต้องตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเนี่ย
อืม
คือต้องไปศึกษา
ต้องไปศึกษา
อ่าแล้วทุกอย่างเนี่ยศึกษาได้หมด
ครับ
นะฮะ
ต้องศึกษาได้หมดเลยฮะ
ผมเห็นที่จะต้องไปใหม่และต้องไปดูใหม่แล้วนะเนี่ย
ต้องไปดูใหม่ครับ เพราะว่ามันมหัศจรรย์มากครับแล้วก็ยิ่ง เอ่อผมเนี่ยพยายามจะ
ทั้งหมดมีมีกี่ภาพครับที่รอบทั้งหมดเนี่ย
โห เอ่อเป็นร้อยฮะ
อืม
เป็นร้อยรูปฮะเพียงแต่ว่านี่ผมกำลังจะหาอยู่รูปหนึ่งนะฮะซึ่งผมแบบ คำอธิบายของท่าน พระอาจารย์พุทธทาสเนี่ย มหัศจรรย์มากนะฮะ
ครับ
เอ่อเป็นภาพของ เป็นภาพของสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าอยู่ตรงกลาง
ครับ
นั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ
อ่าฮะ
แล้วมี นางวิสาขามั้งฮะ
ครับ
มาถวาย
ข้าว
อาหาร แล้วรอบๆของพระพุทธเจ้าซึ่งไม่มีภาพปรากฏนะเป็นแค่ต้นโพเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นรูปผู้หญิง ล้อมรอบประมาณสักยี่สิบคน พระอาจารย์ พุทธทาสตีความว่าผู้หญิงที่อยู่รายรอบพระพุทธเจ้าทั้งหมดในรูปนี้ คือนางวิสาขาคนเดียวเลย
อืม
แต่ว่า หลายอิริยาบถ
อืม
เราก็เลยนึกถึงว่าเฮ้ยคนเมื่อสมัยพระเจ้าอโศกเนี่ย เขากำลังจะทำแอนิเมชันหรือเปล่า
อ่าฮะ
คือเขาเห็น อิริยาบถของผู้หญิงคนเดียวที่เดินเข้าไปทำนู่นทำนี่แล้วก็ถวายเนี่ยนะเขาเขียนลงในสลักอยู่ใน แต่เป็นหลายอิริยาบถคือถ้านำมาเรียงกันเนี่ยก็คงจะเหมือนภาพเรียงทีละภาพ
เป็นแอนิเมชัน
เป็นแอนิเมชัน มหัศจรรย์มากครับ
<laughs> ครับ ครับ
ผมถึงบอกว่าเป็นโชคดีที่ผมได้ไปและผมได้มีโอกาสฟังท่านซึ่ง คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับท่านผู้ชมที่ ดูฟ้าวันใหม่ จะได้ชมสารคดีชุดนี้
อ๋อ
เต็มๆเพราะว่าเราบันทึกรายการไว้
อ๋อ
นี่ของดีนี่ฟ้าวันใหม่ยุคใหม่ก็เป็นอย่างนี้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว งั้นก่อนดูผมต้องไปดูของจริงก่อน
ต้องไปดูของจริงก่อน
ต้องไปดูของจริงก่อน
แล้วก็ต้อง ให้ท่านพระอาจารย์สุชาติพระอธิการสุชาติเนี่ย มา คอย ให้อ่านบรรยาย
อธิบายนะแต่ตั้งแต่ พระสุเทพ บวช จำวัดที่นั่นเนี่ยผมยังไม่ได้ไป
ครับ
ชยาเลยนะ
อืมอืมอืม
เพราะขณะไม่ไปจะมีคนถามอยู่บ่อยว่ากำนันบวชแล้วเมื่อไหร่ผู้ใหญ่จะบวชนะ
<laughs>
ผมก็ตอบไปแล้วว่าผมยังติดทางโลกอยู่ แต่ว่าไปเที่ยวนี้ตั้งใจจะไปแบบคุณตะเกิงว่านะฮะ
ครับ
ผมว่ายิ่งคุณตะเกิงเล่ายิ่งน่าสนใจนะครับ
โอ้สนุกมากครับ
สำหรับที่นั่นฮะ
ผมว่านะฮะรสนิยมอย่างคุณสาธิตนะครับผมว่าจะไปอยู่กับโรเบิร์ตแลงดอนเนี่ยมหาศาลเลยนะฮะผมใช้คำว่าโรเบิร์ตแลงดอนนะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะฮะใครไปที่นั่นเนี่ย หลวงลุงเนี่ยก็จะชวนบวชกันทุกคนนะฮะ ล่าสุดล่าสุดเนี่ยท่านก็มีโครงการที่จะเชิญชวน
ครับ
ผู้ที่มีจิตศรัทธานะฮะ
ครับ
บวชถวายเป็นพระราชกุศล สองรุ่น รุ่นละแปดสิบแปดรูปนะฮะเท่ากับพระชนมายุ
ครับ อืม
ซึ่งเดี๋ยว ทางวัดก็คงจะ ได้เชิญชวนออกมาโดยที่ จะจัดหาเครื่องบวชเตรียมไว้ให้หมด สิ่งที่คนอยากจะบวชก็คือแค่ว่าขออนุญาตพ่อแม่ แล้วก็ ไปแต่ตัวหิ้วกระเป๋าเข้าพักได้
จริงๆพูดพูดเรื่องบวชแล้วเรียนเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นที่น่าคิดมากนะครับเพราะว่าการออกแบบเรื่องของการบวช
ครับ
ที่จะต้องมีเหมือนมีวินัยกำกับเช่นจะต้องโกน
ครับ
ศีรษะผมคิ้วนะฮะ
อืม
นุ่งห่มมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
ฮะ
นะ
ฮะ
จะต้องจำวัดอยู่ตรงนั้น ฉัน ไม่เกินเที่ยง
ครับ
หลังเที่ยงจะต้องเป็นเวลาที่ปฏิบัติต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย
อืม ฮะ
วิธีการออกแบบแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า เอื้อต่อการที่คนเราจะศึกษาอะไรที่ลึกซึ้งได้เยอะ
ครับ
ผมว่ามุมนี้เนี่ยไม่รู้นะนี่ทิ้งผมคิดเรื่องปฏิรูปอยู่เรื่อยช่วงนี้ ผมว่ามุมนี้น่าคิดนะครับในแง่ของการ
ครับ
ปฏิรูปว่า ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวนะที่อาจจะพูดได้ว่าศาสนาพุทธเนี่ยตอนนี้เจริญก้าวหน้ามาก กับศรีลังกาผมไม่เคยไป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 ดูที่นั่นแต่ว่าผมว่าไทยเนี่ยก็ก็ไม่น้อยนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าในช่วงหลังมีความรู้สึกว่าเรื่องของการบวชเรียนเนี่ยวัดที่จะเป็นอย่างสวนโมกเนี่ย อาจจะนับ นับได้ไม่กี่ที่ในประเทศ
ครับ
นะครับ การพลิกกลับมาเอาศาสนาเนี่ย ศาสนาพุทธของเราเนี่ยนะครับ เป็นจุดเริ่มของคนที่จะไปไปบวชเพื่อที่จะเรียนเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องเป็นโครงการใหญ่
อืม
ของประเทศ พอเห็น หลวงลุงกำนันไปบวชเนี่ยนะฮะแล้วเห็นตั้งใจชวนคนนั้นคนนี้ไปแล้วก็มีเรื่องหนังสือหนังหามา
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้ชวนคิดนะครับเพราะว่า
ครับ
ผมอยู่ในต่างจังหวัดตอนนี้บางวัดเนี่ย เราทอดกฐินให้เงินไป
อืม
สร้างวัดใหญ่มากเลยแต่เหลือพระสองรูปอ่ะ
<laughs>
จะดูแลวัดไหวได้ยังไง
ฮะ
นะครับแล้วเด็กวัดสมัยนี้ก็ไม่มีเลยนะ
ไม่ค่อยเหลือละ
เออไม่เหลือแล้วสมัยก่อนยังหิ้วปิ่นโตตามเดี๋ยวนี้พระต่างจังหวัดไปบิณฑบาตต้อง เข็นรถเข็น
ครับ
เพื่อที่จะใส่ปิ่นโตปิ่นโตเอง
สิ่งที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียก็คือว่าเด็กวัดไม่มีแต่ว่าหมาหมาวัดเพิ่มขึ้น และบางที
<laughs> มีคนเอาไปปล่อยที่วัด
สุนัข เห็นเห็นในโซเชียลมีเดียไหมครับ หมาเนี่ยนะฮะกลายเป็นว่าเป็นผู้ช่วยนะฮะบางทีก็มาเดินตามพระนะฮะเราเห็นภาพล้ออยู่แล้วมีหลายครั้งนะฮะ
ครับ
มาด้วยจริงๆนะฮะกลายเป็นว่าคนไม่มีแต่ว่ามีสุนัขเนี่ยนะฮะไปรับใช้หลวงพ่อนี่เยอะเลยนะเห็นภาพอยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่เยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็อันนั้นก็เป็น เรื่องที่เราเล่าสู่กันฟังนะฮะแต่ผมย้ำสุดท้ายนิดนึงว่าการที่ผมไปได้รับแรงบันดาลใจเรื่อง
ครับ
สวนโมกเนี่ย จนกระทั่งไปทำอะไรต่อมีอะไรมาเนี่ยคนที่จุดประกายคนแรกเนี่ย คือคือท่านพระอาจารย์โพ
ครับ
นะครับ ฟังมาเนี่ยนึกอาจจะนึกว่าเป็นท่านหลวงลุงแต่คนที่จุดประกายคือพระอาจารย์โพซึ่งปัจจุบันท่านก็แปดสิบสาม
ครับ
แปดสิบสี่แต่แข็งแรงเดินขึ้นภูเขาได้
อืม
ท่านเป็นคนที่บอกว่า เมื่อ บลูสกายหรือว่าฟ้าวันใหม่เปิดมาใหม่เนี่ยน่าจะมาเป็น เหมือนกับยานพาหนะของธรรมะ
ครับ
นำธรรมะเนี่ย
อืม
ให้กับผู้ชมได้
เป็นธรรมะสู่มวลชน
ใช่นะฮะก็เป็นเหตุที่ว่า เราได้หลวงลุงก็เห็นดีถึงงามด้วยนะฮะก็เป็นเหตุที่ว่าเราได้ไปทำเรื่องพวกนี้มาแล้วก็ได้มี
ครับ ครับ
โอกาสนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมนะฮะ ไปวัดใกล้บ้านท่านก็ได้เพียงแต่ว่าไปศึกษา
ครับ
นะฮะไม่คงไม่ต้องไปเช่าเหรียญมั้ง <laughs> ดูหมอคงไม่ต้อง ส่วนใหญ่ไปขอหวย <laughs> นะครับวันนี้เราก็คงลาเพียงเท่านี้นะมีหนังสือส่งท้ายที่จะแนะนำคุณผู้ชมได้อ่านแล้วก็มา
ครับ
พูดกันอาทิตย์หน้า
ไว้มาคุยกันอาทิตย์หน้า
ครับ
คือผมคิดว่าทิ้งไว้เป็นการบ้านก็คือว่าจะอ่านหนังสืออะไรเนี่ยช่วงนี้เราอาจจะหาแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การหยิบมาเป็นประโยชน์สำหรับการปฏิรูปสังคมไทยนะ
ครับ ฮะ
ทิ้งไว้สักเล่มหนึ่งรหัสดนตรีพลิกวิถีโลก
รหัสดนตรีพลิกวิถีโลก
ฮะเป็นหนังสือเก่านะฮะ
ใครเขียนฮะ
เขียนไว้หลายปีแล้วซีเร
ซิเรนะฮะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
โอซิเรนี่ทำบทเพลงในสายลมอะไรต่อมีอะไรเยอะ
ดนตรีมานานมากครับ ใช่ฮะแล้วทำให้มองดนตรีในมุมมองใหม่นะฮะ
ฮะ
ไว้อาทิตย์หน้า
ครับเพราะฉะนั้น
เรื่องแจ๊สเรื่องบลูเรื่องอะไรต่ออะไรครับ
สองเล่มนะฮะบทเพลงไม่ใช่รหัสดนตรีของซิเล
พลิกวิถีโลกฮะ
แล้วก็เกรก
Three Cups of Tea
อ่าเรื่องของการไปสร้าง
อ่า
โรงเรียนในถิ่นทุรกันดารนะครับเอาละครับวันนี้ผมกับคุณสาธิตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพฤหัสหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ